ค่ะ ค่ะ <laughs> ดีใจจังเลย พูดไม่ออกเลยน้องเจมส์ <laughs> ขอเรียกเป็นน้องกันแล้วกันนะคะ ถึงแม้จะแก่คราวแก่กว่าคุณแม่ <laughs> ค่ะก็ในนามของโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลนะคะดิฉันนางระดาวัลย์ยิ้มเมืองรองผู้อำนวยการโรงเรียนพิจิตรปัญญานุกูลโดยได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการเนื่องจากท่านติดราชการนะคะไปเป็นกรรมการสอบสัมภาษณ์ท่านบ่นเสียดายมากบอกว่าไม่ ไม่มีโอกาสที่จะได้รับต้อนรับน้องเจมส์แต่ก็บอกว่าฝากให้ถ่ายรูปส่งไปให้ท่านดูด้วยและท่านจะเอาลงในเว็บของทางสำนักการศึกษาพิเศษนะคะ วันนี้ก็รู้สึกยินดีนะคะน้องเจมส์เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิด อายุเท่าไหร่นะคะสิบสาม คือน้องหน้าเด็กมากนะคะ ปีนี้น้องอายุยี่สิบสามใช่ไหมคะค่ะก็อายุยี่สิบสามเหมือนสิบสามของ เรานี่อายุห้าสิบเก้าเหมือนแปดเก้าอะไรงั้นเนี่ย ค่ะก็ ในเรื่องโอกาสวันคล้ายวันเกิดนะคะน้องเกมก็ได้ทำสิ่งดีๆนะคะเช่นมาเลี้ยงอาหารให้กับเด็กๆแล้วก็ ทำเผื่อแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะน้องเจมเตรียมมาพร้อมหมดเลยค่ะทั้งหมูสะเต๊ะเจ้าที่อร่อยที่สุดในจังหวัดพิจิตรนะคะบะหมี่เกี๊ยวที่อร่อยที่สุดในจังหวัดพิจิตรและราดหน้าที่อร่อยที่สุดในจังหวัดพิจิตรนะคะ นี่คือไอศครีมอีกทั้งหมดสิบสองปั่น นะคะกินกันให้เต็มที่เลยนะคะวันนี้ทั้งเด็กนักเรียนแล้วก็แฟนคลับทุกคนนะคะ ทาง ครอบครัวของน้องเจมส์ก็ได้ มอบโอกาสดีๆนี้ให้กับพวกเรานะคะ และนอกจากว่าจะมาทำบุญโดยการเลี้ยงอาหารนักเรียนแล้วน้องเจมส์ก็ยังมอบจักรยานให้กับโรงเรียนนะคะมูลค่า ห้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งทางโรงเรียนก็ไม่ให้เสียโอกาสนะคะรีบไปซื้อเลยทันทีเหมือนกันนะคะ ในราคาคันละ สองพันห้าร้อย บาทจำนวน ยี่สิบ คันหมดเลยค่ะ <laughs> ก็ เพื่อที่จะใช้ในโครงการ จักรยานบำบัดให้กับเด็กนักเรียนนะคะบำบัดตรงไหนบำบัดเรื่องของสมาธิเด็กบำบัดในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดใหญ่กล้ามเนื้อมัดเล็กทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็เป็นการฝึกวินัยในการจราจรเพราะว่าเคยนะคะเด็กของเราไปขี่จักรยานเนี่ยในเมืองแล้วปรากฏว่าขี่ผิดเลน ชาวบ้านก็เข้ามามาบอกบอกว่าอาจารย์สอนอาจารย์สอนเด็กหน่อยสิเด็กขี่จักรยานเนี่ยมาเลนเนี่ยผมจะชนแล้วเนี่ยนี่ก็คือทำให้เราเกิดความคิดว่าเราไม่เคยฝึกเด็กของเราให้ขี่จักรยาน ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของนักเรียนนะคะที่เขาจะได้ขี่จักรยานอย่างถูกวิธีอย่างถูกกฎจราจรนะคะแล้วก็เขาก็จะได้บำบัดของเขาด้วยก็ขอขอบคุณนะคะในนามของคณะครูนักเรียนทุกคนนะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องเจมส์คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็ท่านผู้จัดการนะคะที่มอบสิ่งดีๆให้กับนักเรียนในวันนี้นะคะและในโอกาสนี้ที่จะขาดไม่ได้นะคะจะขออนุญาตแนะนำบุคลากรที่สำคัญยิ่งของโรงเรียนนะคะคือท่านรองผู้อำนวยการท่านแรกเลยนะคะรองผู้อำนวยการพรจิตชูมาลัยวงศ์ขอเรียนเชิญค่ะ ท่านเป็นรองผู้อำนวยการที่ดูแลเรื่องของกิจการนักเรียนทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะจะอยู่ในความดูแลของคุณแม่ต้อยนะคะคุณแม่รองความจิตคน คนนี้เลยนะคะและอีกท่านหนึ่งนะคะงานวิชาการของในโรงเรียนจะสำเร็จรุ่ล่วงไปไม่ได้เด็กจะไม่ได้รับการพัฒนาเต็มศักยภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอาชีพที่เราใช้ฝึกสอนเด็กในทุกบ่ายวันจันทร์อังคารและพฤหัสศุกร์ จะเป็นอาชีพทั้งงานประดิษฐ์ทั้ง ขนม ของกินทุกอย่างนะคะ โรงเรียนเรามีนโยบายนะคะคล้ายๆกับนโยบายของรัฐบาล โอ ท็อป เราก็ โอ ท็อป เหมือนกันยืมคำของเข้ามาแต่ของเราคือ one teacher one product นะคะหนึ่งครูหนึ่งคนต่อหนึ่งผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีอาชีพของตัวเองหนึ่งอาชีพเพื่อฝึกสอนให้กับเด็กเด็กๆนักเรียนในโรงเรียนนะคะ รองท่านนั้นก็คือท่านรองอรรถพล พลนิกรค่ะ หล่อมาก หล่ออยู่คนเดียวนะคะในโรงเรียนค่ะก็ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของ น้องเจมส์นะคะทางโรงเรียนก็มีสิ่งดีๆจะมอบให้เพื่อตอบแทนน้องเจมส์และครอบครัวนะคะที่มามอบสิ่งดีๆให้กับเรานะคะเดี๋ยวขอเชิญเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมอบเป็นทางการ เดี๋ยวจะมอบเงินให้นะคะจะมอบเงินก่อน คุยกับ คณะ ในโอกาสนี้นะคะจะขออนุญาตให้น้องเจมส์คุยกับคณะครูแล้วก็นักเรียนพิการสัก นิดหนึ่งนะคะเพื่อเหมือนเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเรานะคะได้ยินเสียงหวานๆของน้องค่ะ
ก็ขอกราบเรียนคณะคุณครูนะครับทุกคนนะครับแล้วก็น้องๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ ก็ ในวันนี้นะครับก็เป็นวันคล้ายวันเกิดแล้วเจมก็ตั้งใจว่าอยากจะมาทำบุญที่พิจิตรครับผมก็เลยคุณพ่อคุณแม่เขาก็แนะนำให้มาโรงเรียนนี้ครับมา เรียกว่ามาให้ความสุขกับน้องๆมา มาป้อนอาหารน้องกันวันนี้นะครับทุกคนวันนี้ก็จะได้กินขนมแล้วก็กินเค้กกินอาหารครับกับพี่ๆทุกคนเลยพี่วันนี้แฟนคลับมาจากกรุงเทพด้วยครับผม มาจากมาจากหลายๆที่ครับมาจากหลายๆจังหวัดครับผมแล้วก็ มีมีทั้งที่มาที่นี่ด้วยแล้วก็อาจจะไม่ได้มาด้วยครับแล้วก็สมทบทุนช่วยเหลือกันมานะครับผมก็ วันนี้ก็ดีใจครับเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาที่นี่ครับ
ค่ะขอบคุณน้องเจมส์มากนะคะและ เราได้ทราบข่าวดีมาอีกอย่างนะคะว่าแฟนคลับนำคัพเค้กมามอบอวยพรวันเกิดของน้องเจมส์ด้วยตอนนี้เค้กอยู่ไหนเอ่ย เห็นน้องก็เตรียมมา ค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตนะคะคือจะขออนุญาตให้น้องเจมส์ถ่ายรูปกับน้องๆนักเรียนแล้วก็เดี๋ยวจะเชิญคณะครูมาตรงนี้แล้วก็ขอน้องเจมส์ถ่ายรูปน้องพวกครูก็อยากถ่ายกับน้องเจมส์ <laughs> รอรอมานานแล้วค่ะ <laughs> มีมาไหมเดี๋ยวตอนนี้งั้นถ้าคัพเค้กยังไม่พร้อมเดี๋ยวถ่ายรูป อ๋อเหรอคะอ๋อค่ะค่ะงั้นไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวทีหลังใช่ไหมคะค่ะค่ะโอเคค่ะค่ะงั้นเดี๋ยวจะขออนุญาตน้องเจมส์ถ่ายรูปกับน้องๆนะคะ เอาเดี๋ยวให้ใครยกไปเก็บหน่อย ใครยกไปเก็บก่อน อ๋อยัง ค่ะและในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของน้องเจมส์นะคะถ้าแฟนคลับนะคะทุกท่าน สนใจที่จะร่วมทำบุญร่วมกับน้องเจมส์นะคะก็ยินดีนะคะกล่องสีทองรอรับอยู่นะคะกล่องสีทองรอรับที่จะ ทำบุญเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดของน้องเจมส์นะคะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวอ่าให้พี่เขาเข้าไปนั่งด้วยลูก อ่านั่งหนูนั่งลูกนั่งนั่ง เค้กนี่นะ ไม่เอาลูกดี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 ลูก เรียบร้อยนะคะ หนูอย่าสติแตกเหมือนครูสิลูก ให้คงเป็นอย่างเดียวก็พอ